ปรับโปรแกรมฝึกขาใหม่นะครับ ฝึกขา 5 ท่ามหาปลัยนะครับ จากอดีตเราฝึกกัน 4 ท่าครับ ตอนนี้ก็คือเราปรับเป็น 5 ท่าไปดูกันเลยครับ ว่ามันจะเดือดแค่ไหนครับ ท่าแรก Side to side squat jump นะครับซึ่งก็เราจะฝึกอยู่ประมาณแค่ 4 เซตนะครับ4 เซตนะครับ ก็ฝึกกันทั้งหมด 4 5 20 เซต ก็ถือว่าไม่เยอะไม่เยอะมากนะครับ 20 เซตสำหรับคนที่ว่ามา train 3 เดือนอ่ะ เพิ่งจะ train ได้ 3 เดือนนะครับ ก็เป้าหมายน้องนะครับ จะต้องก็คือกระโดดให้ได้ 10 ครั้งนะครับ ตอนนี้ได้ 8 ครั้งครับ ซ้ายขวานับเป็น 1 นะครับตอนนี้น้องคือรู้เป้าหมายแล้วนะครับ ซึ่งก็ตอนนี้ 4 5 ท่านะครับ 5 4 20 เซต อนาคตเราจะ up เป็นท่าละ 5 เซต ก็คือจะจบอยู่ที่ 25 เซตนะครับ ก็เราจะต้องประเมินยังไงครับ ซึ่งผมจะประเมินก็คือความแข็งแรงของน้องเขาถ้าน้องเขากระโดดนะครับท่าแรก side to side squat jump นะครับ ได้ 10 ครั้ง ซ้ายขวานับเป็น1อ่ะ10 ครั้งนะครับ ก็เดี๋ยวก็คือฝึกไปสักประมาณอีกสักประมาณ3-4 อาทิตย์ ผมก็จะ up ให้เป็นท่าละ 5 เซต 5 5 25 เซตกำลังดีนะครับ ส่วนท่าที่ 2 ก็ squat jump นะครับ ก็ 4 เซตนะครับ ซึ่งแนวทางการพักผมก็ได้บอกเขาแล้วนะว่า ให้ฟังร่างกายตัวเองให้เป็น ว่าฟื้นตัวหรือยังถ้าฟื้นก็ใส่เลยนะครับ แล้วให้ประเมินนะครับ เซตแรกนะครับ วิธีการกับเซต2คุณภาพมันห่างกันเยอะหรือเปล่านะครับ ส่วนท่าที่ 3 ก็คือท่า switching lunges นะครับ กระโดดสลับขานะครับ ก็ฝึกกันที่ 4 เซตนะครับ 20 เซตถือว่าไม่เยอะนะ เป้าหมายนะครับ เราจะฝึกขากันทั้งหมด 30 เซตนะครับ 30 เซตนะครับ แต่ก็อันนี้ก็คือได้ 20 เดี๋ยวประมาณสักอีก 2 เดือนเราจะ up เป็นก็คือ 25 เซต ท่าที่ 3 ก็คือ squat ปกตินะครับ squat ถ่วงน้ำหนักนะครับ ซึ่งก็ ตอนนี้มีอะไรปรับกี่อย่างนะ ก็คือฝึกอก ฝึกอกนะครับ เอาท่าแรกก็คือมาเปิดเป็นท่า dip ฝึกหลังก็มีท่า one arm นะครับ เพิ่มเข้ามานะครับ one arm Australian pull up กับ one arm Australian chin up เพิ่มเข้ามานะครับ ฝึกขาก็มีท่า side to side squat jump เข้ามา ฝึก แกนกลางลำตัวนะครับ ก็คือตอนนี้ยังไม่ปลดล็อกท่ายืนกลิ้ง อย่าง perfect แล้วผมบอกน้องเขาว่าถ้าปลดล็อกท่ายืนกลิ้ง perfect แล้วได้ 8 ครั้งนะครับ กล้ามท้องไม่เปลี่ยนนะให้มาเหยียบหน้าเลยนะครับท่าที่ 3ท่าสุดท้ายนะครับ ท่าที่ 5 ก็คือ lunges นะครับก็ 4 เซตครับ 4 5 20 เซตถือว่าไม่เยอะนะ ถือว่าไม่เยอะนะครับกำลังดีนะครับเดี๋ยวอีกประมาณสัก 2 เดือนนะผมจะเพิ่มเป็นท่าละ 5 เซต ก็จะจบอยู่ที่ 25 เซตนะครับ นี่ก็คือการฝึก ขา 5 ท่ามหาปลัยนะครับ ของน้องเขานะครับเดี๋ยวมีโปรแกรมใหม่ ๆ อะไรที่ว่าก็คือ เพิ่มท่านะครับ ก็คือปรับโปรแกรมใหม่เดี๋ยวผมจะเอามาโพสต์ให้เพื่อนๆดูนะครับ ดูพัฒนาการของน้องเขานะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เดี๋ยวผมจะบอกแล้วว่าจุด จุดก็คือสิ่งที่จะต้องพัฒนาตอนนี้มันมีแค่จุดเดียวนะครับ เดี๋ยวผมค่อยบอกกันนะครับว่าเป็นเรื่องอะไรนะครับ ซึ่งผมเช็คสมรรถภาพทางกายน้องหลายด้านแล้ว มันมีจุดที่จะต้องปรับตอนนี้ณปัจจุบันนะครับ ก็คือการฝึกแกนกลางลำตัวนะครับ มันจะต้อง up ถ้ายืนกลิ้งได้แล้วก็ up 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 ได้ แล้วก็เมื่อก็คือแกนกลางลำตัวแข็งแรงเราจะก็คือก้าวสู่การฝึกท้องแบบในรูปแบบใหม่ของ HIIT นะครับ ก็รอติดตามนะครับ